สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามแฟนเพจ ongchina ทุกคนนะครับ พอดีวันนี้ไลฟ์ ของมือถือในเพจ Manager ผมมีปัญหา แล้วก็ เลยตัดสินใจถ่ายเป็นวิดีโอมาแทน พยายามจะไลฟ์ใน PC ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตัว กล้องตัวไมค์มันรันไม่ได้ปกติ แต่ในแอปพลิเคชันที่ผมใช้ในมือถือปรากฏว่า มันไม่มีปุ่มไลฟ์ขึ้นมา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเพจ Manager นะครับ เลยอาจเป็นวิดีโอแทนแล้วกัน แต่วันนี้ผมจะ มา พร้อมของสิ่งนี้ครับ แดน ไม่ได้มาขาย หม้อต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำไม่ได้มาขายกาต้มน้ำ Panasonic อะไร แต่ว่านี่คือพัสดุที่ส่งมาจาก กรุงเทพครับ หลายๆท่านคงรู้แล้วว่า ผม ไปซื้อลิขสิทธิ์หนังสือมาเล่มหนึ่ง นะครับ ชื่อ อี้จงเทียนผินซานกัวนะครับ หรือผินซานกัว ของอาจารย์อี้จงเทียนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านที่ติดตามแฟนเพจผมมาก็จะรู้ว่า ผมเคยเอา รายการของอาจารย์อี้จงเทียนแปล มาเป็นคลิปใน YouTube นะครับ ปรากฏว่า เกือบ10 ปี ประมาณ 9 ปีนะครับ ผ่านไป ผมก็จัดการซื้อลิขสิทธิ์ มาแปลเอง วันนี้เลยจะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆในเพจนะครับ มาดูหนังสือเล่มที่แพงที่สุดที่ผมซื้อในชีวิต ซึ่ง นั่นก็คืออันนี้มีของอื่นส่งมาด้วย <laughs> อันนี้เสื้อของลูก <laughs> พอดีหนังสือเล่มนี้ถูกส่งไปที่ที่อยู่ที่กรุงเทพผมนะครับ แล้วทาง สำนักพิมพ์ที่จีนนะครับ ก็ส่งมาที่อยู่ที่กรุงเทพแต่ผมอยู่ภูเก็ต เพราะฉะนั้น ผมเลยต้องให้ส่งต่อมาอีกทอดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือให้ทางบ้านส่งมาให้ก็เลยมี เสื้อของลูกส่งมาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ออกแนวเรื่องส่วนตัวนิดนึง แล้วก็นอกจากเสื้อก็จะมี มองตะเกียบเห็นป่าไผ่ส่วนหนึ่งส่งมา แต่จริงหนังสือที่ผมซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย มันจะส่งมาเป็นเล่มครับ ก็คือเล่มนี้ หนังสือที่แพงที่สุดในชีวิตที่ผมเคยซื้อมา เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเฉพาะหนังสือ แต่เราซื้อลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ ตอนแรกกะจะไลฟ์สดเพื่อที่จะ เขาเรียกเหมือนเป็นรายการแกะกล่องเปิดของ ดู กันพร้อมๆกัน ว่าเป็นยังไง นะครับ เล่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้นิดหนึ่งนะครับ จริงๆรายการอี้จงเทียนผินซานกัวหรือที่ผมแปลว่าอี้จงเทียนพิเคราะห์สามก๊กเนี่ย มันเป็นรายการที่ฉายในประเทศจีนนะครับใน CCTV เนี่ย โอ้หนังสือเบามาก หนังสือเบามาก กระดาษท่าทางจะเบาเลยแหละโอ้ดีจัง มันเป็นรายการที่ฉายใน CCTV ในประมาณปี 2006 นะครับแล้วก็โด่งดัง ก็จะเป็นรายการที่โดยปกติจะเชิญ อาจารย์ที่มีความรู้ต่างๆด้าน ไม่ใช่แค่ชาวจีนนะครับเป็นชาวต่างประเทศก็มีในช่วงต้นๆแต่หลังๆเนี่ยจะเน้นหนักไปที่ชาวจีน ก็เชิญมา พูดบรรยายนะครับทั้งรายการจะเป็นฉากสีฟ้าแล้วก็มีอาจารย์บรรยาย การบรรยายเนี่ยเขาก็จะเน้นผู้บรรยายที่ มีลีลาสนุกสนาน ที่เป็น edutainment นะครับไม่ได้น่าเบื่อ เนื้อหามันอาจจะหนักนิดนึงสำหรับ ประเทศบ้านเราที่ไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์อะไรกันลึกซึ้งอย่างเช่น คือมันพูดยากนะครับเพราะว่าอย่างประเทศจีนเนี่ยเรามีหนังมีละคร ที่ฉายกันอยู่ในเมืองไทยเราก็จะเห็นว่าหนังจีนเนี่ยจะมีเรื่องของเจียนหลงฮ่องเต้สามก๊กความฝันในหอแดง อะไรต่างๆนานางับฮุย เพราะฉะนั้น ความสนใจเบสิกพื้นฐานของคนเนี่ย มันจะ มีอยู่พอสมควรแล้วพอได้รับฟังการบรรยายมันก็จะดูแบบน่าสนใจ เพราะนั้นรายการทั้งรายการที่มีหน้าฉากเป็นสีฟ้าแล้วมีอาจารย์มาบรรยายเนี่ยมันก็จะ สำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนเปิดดูผ่านๆดูว่าเอ๊ะรายการนี้มันรายการอะไรมันเลคเชอร์ทั้งวันทั้งคืน แล้วลักษณะคนดูมันก็ ไม่ได้น่าเบื่อนะครับก็สนุกสนานโดยเฉพาะ ของตอนสามก๊กเนี่ยนะครับ อาจารย์ที่มาบรรยายก็ชื่ออาจารย์อี้จงเทียนนะครับอาจารย์อี้จงเทียน จริงๆอาจารย์แกเป็นอาจารย์ด้านอักษรศาสตร์ แต่ว่าแกบรรยายเนี่ยแกใช้ชื่อว่าผินซานกัวก็แปล เป็นไทยว่าพิเคราะห์สามก๊กนะครับ แกก็เอาประวัติศาสตร์ของสามก๊กมาวิเคราะห์ มาพิเคราะห์ด้วย ที่พิเคราะห์ก็หมายถึงว่าแกเอาประวัติศาสตร์หลายๆฉบับมาดูแล้วก็ดูว่าความเป็นจริงมันน่าจะเป็นยังไง สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นจริงๆมันเป็นยังไง แต่ ในขณะที่แกพิเคราะห์ไปเนี่ยแกก็รู้สโคปของแกว่ามันอยู่ในเอกสารหลักฐานทางด้านบันทึกนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ แต่ประวัติศาสตร์ก็อย่างนี้แหละครับ เราไม่มีทางย้อนกลับไปดูภาพความจริงได้ นะครับ แต่การที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปดูภาพความจริงได้เนี่ยมันบริหารสมองเราพอสมควร คิดดูถึงข่าวแต่ละวันนะครับที่เราอ่านหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับแล้ว แต่ละฉบับนำเสนอมุมมองต่างกันไม่เหมือนกัน นะครับ ถ้าใครที่ได้อ่านข่าวข่าวเดียวในหลายๆฉบับเนี่ยมันก็จะมี ข้อสงสัยเกิดขึ้นนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมข่าวข่าวหนึ่งถึงพูดได้2แง่3แง่4แง่นำเสนอได้หลายมุม นี่แหละครับมันทำให้สมองเราต้องเคลื่อนไหว และเราก็พยายามจะพิเคราะห์วิเคราะห์หรือสังเคราะห์ความจริงมันออกมา ซึ่งความจริงมันเป็นยังไงเนี่ยบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นเราอาจจะไม่รู้แล้วเพราะว่ามันเป็นอดีตที่ผ่านไป ยิ่งสมัยสามก๊กไม่มีคลิปไม่มีอะไร ก็ยิ่งยากที่จะรู้ว่าเอ๊ะโจโฉ คิดยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปถามเขาได้ก็ใช่ว่าเขาจะตอบความจริงออกมานะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ การอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็คือเสน่ห์ของรายการนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า อี้จงเทียนผินซานกัวหรืออี้จงเทียนพิเคราะห์สามก๊กเนี่ย เป็น รายการที่ผมอยากจะนำเสนอกับวงการสามก๊กไทยอย่างยิ่งนะครับ หนึ่งคือมันนำเสนอข้อมูลใหม่ๆเพราะว่า มันมีข้อมูลที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ที่อยู่ในบันทึกต่างๆนะครับสามก๊กเป็นหนังสือที่ เกิดขึ้นที่ฉบับที่เราอ่านกันฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนเนี่ยมันแปลมาจาก หนังสือ ที่เป็นนิยายใช้คำว่าเป็นนิยายกันซานกัวเหยียนยี่นะครับ ซึ่งนิยายฉบับนี้มันก็จะเอา สารเพนะครับข้อมูลสารพัดสารเพมารวมกัน ข้อมูลบางส่วนก็เอามาจากประวัติศาสตร์ตัวบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่มาจากประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยมีตัวตนจริง นะครับลักษณะนิสัยบางคนก็ใกล้เคียงบางคนก็ถูกแต่งเติมเสริมแต่งให้เทพมากขึ้นหรือมารมากขึ้น หรือบางคน ที่มีความสามารถมากๆแต่ถูกลดคุณค่าลงเพื่อให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งโดดเด่น ซึ่งมันคือศิลปะ ของการแต่งนิยายนะครับ เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้เห็นคลิปอี้จงเทียนผินซานกัวของผมแล้วก็2 เดือนที่แล้วผมเพิ่งปิดไป เพราะว่า ผมทำการซื้อลิขสิทธิ์มา ลิขสิทธิ์ตัวนี้มันกำหนดนะครับให้ สามารถแปลได้ เป็นเฉพาะฉบับหนังสือเท่านั้นเพราะนั้นผมถึงจำเป็นต้องปิดไป ในแง่ที่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับว่าเราจะไม่ได้นั่นนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงก็ต้องเรียนตามตรงนะครับตอนที่ผมแปลครั้งแรกเนี่ยคือผมก็คงติดต่อซื้อรายการมาเองไม่เป็นนะครับ10 ปีที่แล้ว ก็แปลแบบแปลเถื่อนแล้วกัน แล้วก็ ถือว่าแบบเราก็แปลไม่ได้มีรายได้นะครับจากการที่เราแปลไปจริงๆมีบางคอมเมนต์นะครับผมจำได้ใน YouTube ที่ผมแปลไปตอนช่วงแรกๆมีคนเสนอมาว่าเอ๊ะ ผมช่วยเป็นสปอนเซอร์ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนื่องจากการแปลของผมก็เป็นการแปลแบบ ใช้เวลายามว่างแปล นะครับถึกหน่อยตรงที่ว่าแปลใช้เวลาเป็นปีอ่ะ เพราะคลิปมี52ตอนโดยประมาณ แล้วก็ผมก็ใช้เวลาหลังเลิกงานตอนนั้นผมยังทำงานประจำอยู่เป็นสถาปนิกนะครับ แล้วก็แปลไปเรื่อยๆ จำได้ว่าอาทิตย์หนึ่งผมก็จะแปลออกมาตอนหนึ่งนะครับ คือ ระยะเวลาประมาณ40นาทีที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ยผมแปลใช้เวลาก็ เยอะครับเยอะกว่านั้น 4-5 เท่าผมเคยลองจับเวลาดูละนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมมา คิดจะซื้อลิขสิทธิ์หนังสือผมก็ต้องแปลตัวหนังสือออกมาอีกที ทีนี้ต้องบอกว่าตัวหนังสือเนี่ยมันแตกต่างจากตัว เนื้อหาในรายการหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ผมบอกได้ว่าเนื้อหาประมาณสัก 80% น่าจะคล้ายกัน นะครับแต่คำว่าคล้ายกันมันก็ไม่ได้เหมือนกันคือโครงเรื่องเนี่ยเดินไปคล้ายๆกัน นะครับอีก 20% มีเสริมมาบางบทบางบทเสริมมาเยอะบางบทเสริมมาน้อยหรือบางบทมีการแก้ไขข้อมูล ที่ในตอนพูดเนื่องจากมันเป็นการพูดนะครับบางทีข้อมูลมันอาจจะไม่แน่น แล้วส่วนใหญ่ที่ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาคือข้อมูลที่มาจากโค้ดของคำในบันทึกหรือว่าการบอกที่มาที่ไปของ เนื้อหาแต่ละช่วงว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่ไปจากบันทึกประวัติศาสตร์เล่มไหน นะครับ ก็ มีข้อดีของแต่ละอันนะครับสำหรับผมถ้าคนฟังภาษาจีนเป็นโอเคดูรายการมันง่ายนะครับแต่ผมก็รู้แล้วแหละว่าการแปลซับไตเติลในคลิปเนี่ย มันมีความยากอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องใช้คำให้มันกระชับอ่านสั้น นะครับบางทีความหมายมันไม่ ได้ครอบคลุม แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ คนที่อ่านเนี่ยมันจะมีความกดดันอย่างสูงเหมือนมันต้องอ่านเร็วตลอดเวลา ข้อดีของมันก็คือการได้ยินน้ำเสียงของอาจารย์อี้จงเทียนซึ่งน้ำเสียงแกสนุกนะครับถ้าคนที่คุ้นเคยภาษาจีนกลางอยู่บ้างนิดหน่อยเนี่ยผมว่าก็ยังพอเพลินไป นะครับแต่ถ้ามาเป็นในรูปแบบหนังสือเราก็จะได้เรื่องของข้อมูลเต็มๆนะครับ ก็ ผมเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์มาเมื่อ เซ็นสัญญาเรียบร้อยเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ ราคาสูงอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่สามารถบอกได้ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่า จะมีโอกาสแปล แล้วก็ออกสู่ท้องตลาดได้ ภายในปลายปีนี้นะครับแต่บอกนะครับว่าที่แปลภายในปลายปีนี้ได้เนี่ยเพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจริงๆผมเคย เสนอกับสำนักพิมพ์ไปผมนับได้6สำนักพิมพ์7สำนักพิมพ์นะครับ แต่ก็ขลุกขลักติดกันด้วยอะไรอยู่ตลอดเวลา นะครับ จนมีมาช่วงหนึ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย ได้คุยกับทางสำนักพิมพ์หนึ่ง ก็ ในฐานะที่ไม่เคยแปลหนังสือมาก่อนไม่เคยซื้อลิขสิทธิ์หนังสือมาก่อน ก็รู้ว่า หนังสือเล่มหนึ่งถ้าเราซื้อลิขสิทธิ์มามันจะมีระยะเวลาที่เราสามารถขายได้จำกัดอย่างสมมุติว่า จำกัดอยู่5ปีนะครับ5ปีเนี่ยรวมระยะเวลาการแปลด้วยนะครับ ในวงการหนังสือเนี่ยหลายๆท่านอาจจะรู้ว่าการซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย พอซื้อมาแล้วมาแปลนะครับถ้าเป็นหนังสือที่แปลยากๆเนี่ย ที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแปลเนี่ย บางทีเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มา5ปีจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว ยังแปลไม่เสร็จเลยนะครับ ท่านเจ้าของสำนักพิมพ์ที่ผมติดต่อด้วยเขาก็บอกมาว่าเอ๊ะในเมื่ออี้จงเทียนผินซานกัวเนี่ย มันเป็น หนังสือที่ กินระยะเวลามาประมาณสัก10กว่าปี10ปีนะ9ปีนะครับ9ปี ถ้าเป็นระยะเวลาหนังสืออาจจะเป็น8ปีเพราะระยะรายการ9ปี นะครับ ตัวเนี้ย อ๋อไม่ใช่อันนี้ขอแก้เพราะว่าจริงๆรายการอี้จงเทียนผินซานกัวมีตั้งแต่2006 2007เพราะฉะนั้นโอ้ยมันก็10กว่าปีแล้วแต่ผมเพิ่งมาแปลเมื่อ9ปีที่แล้วนะครับ โอเคกลับมาต่อว่าพอซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยมันมีระยะเวลา5ปีใช่ไหมฮะบางที แปลยังไม่ทันจบมันก็หมดสัญญาลิขสิทธิ์ต้องซื้อลิขสิทธิ์ขั้นถัดไปแล้ว มันทำให้ต้นทุนมันสูงมากนะครับ แล้วอี้จงเทียนผินซานกัวเป็นหนังสือที่ค่อนข้าง นานแล้วคงไม่มีใครมาแย่งลิขสิทธิ์ผมก็ รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าผมก็นำเสนอกับทางหลายๆสำนักพิมพ์แล้วมันติดขลุกขลักอะไร สำนักพิมพ์นู้นติดอย่างนี้ติดอย่างนั้นนะครับ ก็คิดว่าไม่มีใครแย่งทาง สำนักพิมพ์ที่ผมติดต่อด้วยนะครับก็เลยบอกว่า ให้ช่วยแปลให้ก่อนนะครับผมก็แปลไปก่อนเล่มหนึ่ง นะครับ ที่บอกว่าแปลไปก่อนเล่มหนึ่งเพราะว่าผมมีเวอร์ชั่นเก่าอยู่ เวอร์ชันเก่าของอี้จงเทียนผินซันกัวนี่ผมซื้อมาตั้งแต่สมัยตอนไปเรียนที่ปักกิ่ง นะครับมันจะเป็น2เล่มนี้ นะครับ แต่เวอร์ชันใหม่มันรวมมาในเล่มเดียวนะครับเพราะนั้นผมก็ตอนแรกผมยังไม่รู้ว่ามันมีเวอร์ชันใหม่นะครับผมก็แปล มาเล่มหนึ่งปรากฏว่าแปลมาเล่มหนึ่งก็ติดปัญหาขลุกขลักนิดหน่อยอีกทำให้ผมตกลงใจซื้อ ลิขสิทธิ์มาเองพิมพ์เองนะครับ ก็กลายเป็นว่านี่แหละครับ มันก็ทำให้ผมติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ขึ้นมาทีนี้ถามว่าแต่ละสำนักพิมพ์ที่ผมเคยนำเสนอ ว่าเอ้ยผมแปลให้เขาไหมเขาซื้อลิขสิทธิ์มาสินะครับ เขาติดปัญหาอะไรกันบ้างนะครับจริงๆ ส่วนใหญ่เลยนะครับติดปัญหาที่ว่าหาคนถือลิขสิทธิ์ไม่เจอ ซึ่งตามความเข้าใจของผมเองผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น เพราะว่าผมก็ส่ง ISBN ส่งอะไรไปนะครับแต่ก็หาลิขสิทธิ์กันไม่เจอ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าหนังสือเล่มนี้เคยมีการเปลี่ยนมือถือคนถือลิขสิทธิ์กันเกิดขึ้นนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่า เฮ้ยคนถือลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นอาจารย์อี้จงเทียนสิไม่ใช่นะครับผมเคยดูรายการทีวีที่อาจารย์แกออกมาสัมภาษณ์ตอนนั้นอาจารย์แกโด่งดังมากหนังสือแกขายดี ปี 2006 หนังสือแกขายดีเป็นอันดับ2นะครับเข้าใจว่าอันดับ1จะเป็นนิยาย แบบนิยายวัยรุ่นนะครับ ขายได้กี่เล่มไม่รู้แต่อันดับ2แกเนี่ยของอาจารย์อี้จงเทียนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือ20ล้านเล่ม นะครับ แล้วอาจารย์แกก็ไปออกรายการนู้นรายการนี้นะครับมีคนเชิญแกไปคุยเรื่องสามก๊กหรือประวัติศาสตร์อื่นๆเยอะแยะมากมาย ปรากฏว่าแกก็เคยบอกว่า เนี่ยสิ่งที่แกทำไปในรายการอะไรเงี้ยแกก็ได้รับค่าเลคเชอร์ในรายการจำนวนไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนึงแบบ ไม่เยอะ ไม่ถึง10,000 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง หนังสือที่แกเขียนมาผมเข้าใจว่ามันเป็นการ work กันระหว่างตัวแกกับทีมงานรายการด้วยนะครับเพราะนั้นลิขสิทธิ์ของหนังสือก็เลยไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของตัวแกที่แกขายได้20ล้านเล่มเนี่ยไม่ได้ตกอยู่กับแก นะครับเพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์หนังสือเล่มนี้มันก็ อาจจะถูกซื้อขายกันไปมานะครับทำให้ ISBN ที่ผมส่งไปให้ ทาง สำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์ก่อนหน้านะครับมัน track หาคนถือลิขสิทธิ์ไม่เจอนะครับตัวผมเองผมส่งอีเมลไป หาสำนักพิมพ์เองผมก็หาไม่เจอเหมือนกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าผมเองถึงจะรู้ภาษาจีนถึงจะอะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญที่จะสามารถไปซื้อลิขสิทธิ์ได้เพราะว่าเราไม่รู้ระบบระเบียบนะครับไม่รู้ว่าโดนโกงแล้วมันจะ จ่ายตังค์แล้วเราไปจ่ายให้ใครหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็ต้องพึ่งพาเอเจนต์นะครับ ก็ได้ทางเอเจนต์ช่วยเหลือนะครับที่ทำให้ในที่สุดก็การเซ็นสัญญาก็สิ้นสุดเสร็จสิ้นไปเมื่อ2เดือนที่แล้วแต่หนังสือเพิ่งได้ส่งมาก่อนหน้านั้นผมได้ soft file ตอนนี้จริงๆผมแปลไปได้ระดับหนึ่งเลยแหละเพราะอย่างที่บอกว่า ก่อนหน้านี้เคยคุยกับสำนักพิมพ์หนึ่งแล้วได้แปลไปในเล่มหนึ่งนะครับแต่ก็ ต้องแปลอีกหลายรอบอะผมว่าเพราะว่ามันไม่ง่ายเลย นะครับภาษาในซับไตเติลที่ผมแปลในคลิปเนี่ยเอาเข้าจริงคือ มันมีข้อดีคือมันเป็นภาษาพูดแล้วมันก็ แปลแบบพอให้เข้าใจมันก็จะข้าม step ต่อไปแต่ว่าพอเป็นหนังสือแล้วมันมีเรื่องความถูกต้องสูงก็ต้องยอมรับว่าความสามารถภาษาจีนของผมเมื่อ9ปีที่แล้วมันก็ไม่ได้ เลิศเลอหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็ไม่ได้เลิศเลอโอ้ผมต้องใช้ อะไรช่วยเยอะครับหนังสือในเมืองไทยที่ เขียนโดย ผู้ที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์สามก๊กหลายต่อหลายเล่มผมก็ต้องเอามาใช้ เอามาดูเอามาเปรียบเทียบแปลเสร็จแล้วต้องมาทวนอีกหลายรอบนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้เสร็จง่ายๆ นักนะครับแต่ ก็ อย่างน้อยได้ work ไปก่อนหน้านี้ เป็นระยะเวลาเกือบปีครึ่ง ก็ยังดีนะครับน่าจะช่วยลดระยะเวลาให้ภายในปลายปีนี้สามารถ ทำออกมาได้สำเร็จได้ทีนี้หนังสือเล่มนี้ก็ส่งมาจาก ตัว สำนักพิมพ์ที่ถือลิขสิทธิ์ อี้จงเทียนผินซานกัวอยู่นะครับเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลย ว่าในหนังสือนี้เป็นยังไง ความรู้สึกนี่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเบานะครับ กระดาษหนังสือดีๆเนี่ยมันจะเบาเพราะว่ามันเหมือนมันพกได้นะครับ พกไปแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย <laughs> หนังสือบางเล่มนี่แบบกระดาษดีมากแต่มันหนักมันก็อาจจะเหนื่อยมันก็ แต่ต้องบอกว่าหนังสือ ของ แต่ละคนเนี่ยมันมีนิยามต่างกันนะครับบางคนอยากได้กระดาษดีๆเก็บไว้กับบ้านนะครับแล้วก็กระดาษทนๆมีรูปเยอะๆแต่หนังสือจีนจะออกโหดหน่อยอี้จงเทียนผินซานกัวเล่มที่ผม มีอยู่ สองเล่มแรกเนี่ย ไม่มีรูปเลย <laughs> ไม่มีแม้กระทั่งแผนที่ นะครับ แต่เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มปรับปรุงโอ้หน้าปก กระดาษเป็นกระดาษด้านนะครับ เป็นปกแข็งนะครับรวมเป็นเล่มเดียว นี่ นะครับ นี่ ตัวหนังสือล้วนเหมือนกัน ชอบกลิ่นกระดาษจัง กลิ่นเหมือน หนังสือ ฝรั่งอ่ะ ก็หอม อ๋อแต่ตัวหนังสือเล็กลงนะครับ เล็กลงกว่าฉบับแรก ไอ้ยา <laughs> ทั้งหมด500กว่าหน้า545หน้า โดยปกติหนังสือจีนนะครับถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันจะมีความหนาประมาณเกือบเท่าตัว นะครับ เขาส่งมาให้2เล่มนะครับ แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งผมไว้ที่กรุงเทพเผื่อว่ามีช่วงที่ผม ไปกรุงเทพผมก็จะ เอามาแปลด้วยนะครับ มีแผนที่ นะครับ นี่เป็นแผนที่ตอนศึกเซ็กเพก นะครับ นี่แหละครับ หนังสือที่แพงที่สุดในชีวิต ที่ผมซื้อมา หวังว่าถ้ามีโอกาสอาจจะมีหนังสือเล่มที่ แพงที่สุดในชีวิตเล่มต่อต่อไปนะครับ ก็ นี่แหละครับ เปิดดูสัมผัสพร้อมๆกันกับ ทุกท่านที่ติดตามแฟนเพจongchinaนะครับ หวังว่า ทุกท่านจะ สนใจและอยากติดตามหนังสืออี้จงเทียนพิเคราะห์สามก๊กที่ผมจะแปล ใน ออกมาใน ปลายปีนี้ วงการหนังสือช่วงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าหนักหน่อยเพราะว่า สถานการณ์โควิด ที่ผ่านมาเนี่ยร้านหนังสือปิดกันหมดนะครับหนังสือออนไลน์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามัน ไม่เหมือนหนังสือ มันไม่เหมือนการไปซื้อหนังสือด้วยตัวเองนะครับก็อย่างที่เห็นในข่าวช่วงนี้ก็คือ พอห้างเปิด ทุกคนก็ไปซื้อหนังสือกัน นะครับต่อแถว เข้าร้านหนังสือก็เป็นภาพที่น่ารักดี นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้าที่ผมทำ ตัดสินใจจะแปลเล่มนี้นะครับ ผมก็ ลงล็อกเข้าจังหวะพอดีกับ การที่ หนังสือมองตะเกียบเห็นป่าไผ่ของผม ทางโพสต์บุ๊กนะครับก็มีนโยบายไม่พิมพ์หนังสือละเพราะนั้นต้นฉบับที่ผมยังมีอยู่ผมก็เอามารวบรวมเป็นเล่ม5นะครับยังมีต้นฉบับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเล่ม6แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไปหมดเพราะว่าถ้าใส่ไปหมดเล่มมันจะหนามาก แล้วเจตนาจริงๆที่ผมพยายามจะทำ เล่ม5มาเนี่ย ทั้งที่เอาเข้าจริงผมอาจจะเอาไปให้สำนักพิมพ์ใดสำนักพิมพ์หนึ่ง พิมพ์มัน ก็สะดวกผมนะครับแถมไม่เสี่ยงกับการลงทุนเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่เจตนาคือผมต้องการศึกษาว่าเอ๊ะการเอาหนังสือไปขายไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ได้เรียนรู้อะไรมาเยอะพอสมควร ทำเองเกือบทั้งหมดนะครับในเล่ม5ยังไงเสีย ก็ฝากไว้ด้วยละกันเพราะว่าผมเชื่อว่า สุดท้ายผมต้องเอาต้นทุนส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาจากเล่ม5ถ้าเกิดมีกำไรเกิดขึ้นหรืออย่างน้อยไม่ขาดทุนนะครับก็เอามา โปะในส่วน การแปลหนังสืออี้จงเทียนผินซานกัวหรืออี้จงเทียนพิเคราะห์สามก๊กเล่มนี้นะครับ ยังไงมองตะเกียบเห็นป่าไผ่เล่ม5ผมก็เชื่อว่า น่าจะมีบทความอะไรที่ทำให้ทุกท่านชื่นชอบได้นะครับ ผมชอบนำเสนอประวัติศาสตร์จีน ที่เป็นไปในลักษณะที่ทันสมัยกว่าหน่อย นะครับหรือว่าเชื่อมโยงกับชีวิตเราได้นะครับ จริงๆ เขาเรียกว่าคอนเซปต์นี้ผมก็ได้มาจากสื่อทางจีนหรือหนังสือที่ทางจีนในยุคนี้นะครับว่าประวัติศาสตร์จีนที่ เป็นหนังสือที่ ที่ เป็นรายการที่เป็นบทความของจีนยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นในแนวนี้คือไม่ใช่เป็นประวัติศาสตร์เพียวๆหรือถ้าเพียวๆอะไรก็ตามมันก็จะมี detail ที่น่าสนใจที่เชื่อมโยงกับคนในปัจจุบันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมแกะกล่องหนังสือที่แพงที่สุดในชีวิต ที่ ผม เคยซื้อมา กับ อี้จงเทียนผินซานกัว และอย่าลืมฝากมองตะเกียบเห็นป่าไผ่ทุกเล่มนะครับ เล่ม1 2 3 4อยู่ข้างบนนู่นเขียวน้ำเงินเหลืองแดงนะครับแล้วก็มีสีดำ ที่เป็นเล่ม5นะครับสัญลักษณ์ข้างบนหน้าปกเนี่ยจริงๆ ใครดูออกบ้างไม่รู้นะครับแต่เป็นขาวดำเป็นลักษณะของเต่านะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ โทษทีที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าแอปอยู่ดีมันไม่มีปุ่มไลฟ์ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว PC ผมก็ กล้องก็ไม่ดี ไอตัวเสียงก็แปลกๆประหลาดๆก็เลยอ่ะจัดการ record เป็นวิดีโอไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ